ต่อไปคุณพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ครับ หลังจากนั้นจะเป็นคุณจิรายุครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
เชิญเลยครับ
กับผมนายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองอำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตอภิปรายตามงบประมาณนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในมาตราสิบเจ็ดเนี่ยนะครับร้อยละสามนะครับผ่านท่านประธานไปถึงคณะกรรมาธิการนะครับด้วย มีเหตุผลอย่างนี้นะครับ เพราะผมมองว่านะครับเป็นการจัดงบที่ไม่ถูกกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ และขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของกระทรวงที่จะต้องตอบคำถามว่าทำไมท่านถึงไม่ทำทำไมท่านถึงไม่ดูแลนะครับและในข้อสังเกตของกรรมาธิการเนี่ยนะครับก็จะมีบอกไว้ด้วย นะครับก็ขอให้พิจารณาดูนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นกระทรวงที่กว้างมากนะครับถ้าเราไม่ลงหรือเราไม่พูดชัดเจนเนี่ยนะครับ มันก็คือธรรมชาตินะครับแล้วแต่จะทำอะไรแต่ทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์หรือไม่นะครับในส่วนที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจะต้องรับผิดชอบนะครับต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงนะครับต่อชีวิตมนุษย์ หรือว่าเรื่องระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ผมจะขออนุญาตพูดถึงกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับซึ่ง เมื่อกี้เพื่อนสมาชิกบอกว่าพูดทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องช้างแต่ขออนุญาตแตะนิดนะครับเพราะว่าผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญบริหารช้างป่าบุกรุกที่ทำกินนะครับที่ทางสภาตั้งนะครับ เราได้ศึกษาข้อมูลมากพอสมควรนะครับเป็นเล่มๆนะครับ แล้วก็ส่งไปของบกลางก็แล้วนะครับผ่านกรมก็แล้วแต่ทราบว่าไม่มี นะครับทั้งทั้งที่วันนี้ปัญหาเรื่องช้างป่าเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ เรื้อรังและค่อนข้างที่จะยืดยาวมากนะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับผมทราบดีครับหน้าที่ของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคืออนุรักษ์คุ้มครองพัฒนานะครับการใช้ประโยชน์นะครับทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า นะครับแต่ว่า เรื่องนี้ท่านจะคุ้มครองดูแลยังไงก็ตามเนี่ยนะครับสัตว์ป่าเนี่ยออกมาข้างนอกบางทีก็เข้ามาในที่เอกสารสิทธิ์นะครับ บางทีก็อยู่ในเขตที่ประชาชนเข้าไปอยู่อาศัยหรือบางที่พปทก็พอเข้าใจแต่ยังไงก็ตามครับ ช้างเป็นสัตว์ที่อยู่กับ กรมอุทยานนะครับยังไงออกมาแล้วนะครับมาทำร้ายพืชสวนนะครับ ทำร้ายประชาชนเนี่ยนะครับก็ต้องมีการแก้ปัญหาชัดเจนครับวันนี้ดูงบประมาณแล้วครับมีแต่ซื้อรถ มีแต่จ้างคนไปไล่ช้างนะครับ ผมว่าควรจะตัดออกไปบ้างนะครับมันไม่ตรงประเด็นควรจะทำเกี่ยวกับเรื่องแนวกันช้างตามที่กรรมาธิการวิสามัญนะครับศึกษาแก้ปัญหาช้างป่าได้ ได้ศึกษาให้นะครับ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันถึงจะแก้ ปัญหาตรงกับจุดที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ก็ทราบว่างบประมาณที่ได้รับมาน้อยมาก นะครับเสนอเป็นพันกว่ากิโล ได้มาไม่เท่าไหร่ครับร้อยสองร้อยล้านเนี่ยนะครับมันไม่พอแล้วครับ ช้างมันทำให้เกิดปัญหาความไม่มั่นคงนะครับต่อชีวิตชาวบ้าน ที่อยู่แนวชายเขตทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะของผมเนี่ยนะครับอำเภอหัวหินอำเภอปรานบุรีนะครับซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับซึ่งก็รับปัญหามากเดือนเดียวครับเสียหายสองศพตายสองศพก็ฝากด้วยนะครับว่าให้ท่านพิจารณาตัดลดส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องแนวกันช้างนะครับให้มันถูกต้องนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ พืชสวนที่รับความเสียหายนะครับ ควรดูแลนะครับแล้วก็เยียวยาด้วยนะครับกับปัญหาดังกล่าว แล้วประชาชนที่บาดเจ็บล้มตายนะครับท่านจะดูแลเขายังไง นะครับท่านจะดูแลเขายังไงนะครับดูแล้วระเบียบงบประมาณออกมาปั๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในของท่านทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้พูดถึงพี่น้องประชาชนเลยว่า ท่านใช้งบตรงนี้นะครับกับพี่น้องประชาชนให้ประชาชนได้มีความมั่นใจได้ว่าเขาจะอยู่กับช้างอย่างอะไร ไม่ไม่รังแกซึ่งกันและกันอย่างไรนะครับฝากทบทวนด้วยนะครับอีกเรื่องเรื่องของพื้นที่นะครับพื้นที่ป่าที่มันทับซ้อนกันเนี่ยนะครับแม้อุทยานหรือกรมป่าไม้นะครับก็นำเรียนว่าช่วยดูให้หน่อยครับควรขีดได้ชัดเจนนะครับแต่ระหว่างนี้ที่ยังคลุมเครืออยู่นะครับก็ขอท่านได้มีมาตรการอย่าไป กดดันนะครับเป็นคดีอะไรควรที่เกิดความชัดเจนก่อนนะครับ ช่วยสนใจพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ด้วยครับ ก็เสนอให้กระทรวงทรัพย์นะครับอุดนะครับช่วยตัดลดงบประมาณที่นำเรียนแล้วก็เพิ่มเติมการแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยครับส่วนอีกเรื่องครับกรมทรัพยากรน้ำนะครับ งบหกหกใน ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับมันต้องตอบให้ได้ว่าได้ขยายระบบจ่ายน้ำไปพื้นที่ใหม่ๆเท่าไหร่นะครับ แล้วงานนี้ก็ซ้ำซ้อนอาจจะไม่ซ้ำซ้อนก็ได้ครับกับกรมชลประทานแต่ท่านต้องตอบให้ได้ว่าพื้นที่ใหม่ๆที่ชาวบ้านรอ ชาวบ้านรออยู่นะครับว่าเขาจะได้ใช้น้ำระบบที่ท่านขยายไปเมื่อไหร่นะครับซ่อมบำรุงก็ควรมีกำหนดนะครับไม่ใช่ขุดลอกขุดแล้วขุดอีกนะครับ สามสิบสี่สิบ ล้าน นะครับก็อยากให้ฝากดูด้วยว่าควรจะมีระยะเวลาชัดเจนไม่อย่างนั้นแล้วงบประมาณมันไปขุดลอกงี้มันไม่เกิดประโยชน์นะครับไปขยายแหล่งน้ำจะดีกว่า นะครับ งานที่ซ้ำซ้อนกันนะครับของเรื่องน้ำก็ควรจัดให้มันชัดเจนครับก็ฝากท่านด้วยว่าขอเสนอนะครับการตัดงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับร้อยละสามนะครับเพื่อปรับลดแล้วก็ไปเพิ่มจุดที่มันจำเป็นตามนำเรียนท่านประธานครับผ่านไปทางท่านกรรมาธิการขอบคุณครับท่านครับ